เฮ้ยหยุด
เฮ้ย ระวังตัวด้วยพระองค์ท่าน
ระวังพระองค์ ตัวหลังนู่น
เงินทองทั้งหลาย กูไม่ไว้วัน เพียงแค่ ต้องการชีวิต
มาไปแล้ว
เพราะกูใจโหด อำมหิต วันนี้ กูคิดเข็นฆ่า
ใช่ผู้ ขโมย หรือมึงเป็นโจรการเมือง เสมือนหาเรื่องทำร้าย จะฆ่าศิรการ ก็ต้องผ่านขุนไกล ฟังเอาไว้ ดังว่า
ระวังตัวด้วยท่าน
ไอ้โจรที่มี นี้แปลกมาก
ใครกันวะ
ทรัพย์สินมึงไม่อยากยื้อแย่ง
ไม่ต้องการ
ไอ้โจรที่มี นี่แปลกมาก ทรัพย์สินไม่อยากยื้อแย่ง จะปล้นชีวิต ก็คิดระแวง
ระวังพระองค์
หรือเป็นโจรปลอมแปลงกลางป่า มองพินิจหนักๆหน้ากากคาดหน้าทะลุไปถึงดวงตาที่แอนตี เหมือนแค้นกูมานาน จนป่านนี้ มึงจึงมาที่นี่ ดักหน้า จะโจรจริงหรือปลอม ผมไม่ยอมปล่อย
พระองค์
เพราะมึงผิดรูป ผิดรอยโจรา
ท่านขุนใจ
ไอ้หมื่นสู้มัน
ข้ามันดูแลพระองค์ท่านไว้ สำหรับโจรป่านี้เดี๋ยวเราจัดการเอง
ระวังตัวด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังนะไอ้หมื่น
ระวังตัวด้วย
เฮ้ย ระวังตัวด้วยพวกท่าน
ข้ามันคุณไกล
พระองค์ระวัง โอ้ย พระองค์ระวัง
สายตาที่แปลกถ้ามึงแค้นอาฆาตต้องการชีวิตเอาชีวิตมึงมาแลก
ป่ามึงดีวันนี้มึงต้องตายด้วยมือกู
พระบาท พระบาท พระบาท
แก้วช่วยกันด้วย
ออกมา
มาไงวะเนี่ย
วันนี้
มึงเป็นใครก็ไม่รู้แต่มึงขวางทางกูมึงตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังตัวด้วย
นี่
เฮ้ยพอไม่ต้อง พอแล้ว
เก่งจริงๆเลยพ่อคุณ
ฝ่าบาท
ขอบใจนะ
ไม่เป็นอะไรนะฝ่าบาท
ไม่เป็นอะไร ไอ้โจรคนนี้มันแปลกนะ
เก่งเหลือเกิน
ต้องการปล้นชีวิตข้าทรัพย์สินไม่ต้องการเป็นข้อกังขา ถ้าไม่ได้แก้วช่วยไว้ข้าคงตายไปแล้วกับขุนไกล
ฝ่าบาท ฝ่าบาทนั้นเป็นคนที่มีบุญญาธิการมีบารมี แค่นี้ มันไกลนะเพราะฉะนั้นฝ่าบาท ต่อไปนี้ถ้าหากว่าไม่มีค่า อย่าให้ฝ่าบาททรงระวังตัวให้มากกว่านี้
บุญคุณนี้ข้าจะไม่ลืมเลือน ข้าจะรอวันที่เจ้าเข้าสู่วังหลวงไปรับใช้แผ่นดินไปเป็นคนดีสีแผ่นดินให้ข้า
ขอบคุณ ในไมตรี เอ่ย มีต่อแก้ว
เก่งจริงๆเลยพ่อคุณเอ้ย
ถ้าไม่ได้เจ้าข้าคงตายไปแล้ว
สอแห่งแนวผู้พิทักษ์ เอ่ย ผู้รักนาย
มันไม่ซุ่มอยู่แถวนี้แล้วนะ
จากวันนี้ มีวันหน้า จะ เอ่ย จะมา ใหม่ เป็นห่วงจริงครอบครัว เอ่ย กลัวอดตาย ฝ่าบาท ลอยข้ากลับไปดูครอบครัวก่อนพอเมื่อไหร่ข้าจะตามไป
กลับมาชิดใกล้ จะให้โอกาส เอ่ยสามารถมากมาย เชิงชาติเด่นชัดชายวีรชน เราจอมคน นึกคลั่งไคล้ เจ้าช่วยชีวิต อุทิศถวาย น้ำใจ ใส กระจ่าง วันใดรันทด หมดหนทางให้มุ่งสู่วังเจ้าอย่ากังวล
ทูลาพระเจ้าค่ะ
แต่ช้าเถอะพระองค์ไปเถิด
โชคดี
ป่านนี้แล้ว ทำไมองค์ราชบุตรสิริการ ยังไม่กลับมาสักที
เพคะเสด็จแม่หม่อมฉันยังเป็นห่วงเสด็จ
ไม่มาก็ดีเหมือนกัน เจ้าบอกว่าเจ้ารักลูกเจ้าเหลือเกิน แต่ทุกอย่างเจ้าไม่เคยรักเลย
ท่านพี่ ท่านทำไมพูดจาแบบนี้ มันไม่ถูกต้องเลยนะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ สิริการ ก็ต้องเข้ามาภายในเมือง
อะไรก็สิริการอะไรก็สิริการไล่มรกตเอาไว้ไหนเล่า
ใจเย็นๆพี่ สิริการลูกแม่
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระพุทธเจ้าค่ะ
ความสุขจงเป็นของเจ้าเถอะสิริการ เป็นยังไงบ้างลูก
มีเรื่องร้ายพอสมควร ทันทีที่แม่ท่าน ไข้ขุนไกล ไปรับตัวกล้าหม่อมชั้นสู่พระนคร พี่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เพราะว่ามีโจรร้าย หมายใจจะเอาชีวิตกล้าหม่อมชั้นและขุนไกลเหล่าทหารหาญ หลายคนพระพุทธเจ้าค่ะ
จริงๆเหรอลูก แล้วตอนนี้ลูกเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าเพคะ
พี่ปลอดภัยดี เพราะว่ากระหม่อมชั้น มีเพื่อนช่วยเอาไว้ เรียนด้วยกันนะสำนักดาบ
ฝีไม้ลายมือดีมากพระองค์
คนนี้แหละที่กระหม่อมชั้นหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ ถ้าครองราชเพลาใด เขาจะเป็นขุนพลคู่ใจของกระหม่อมชั้น หวังว่าพระแม่ท่านเมื่อได้เห็นเขา ผู้มีบุญคุณช่วยเหลือชีวิตลูกไว้ พระแม่ท่านเอง แม้ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายแต่ก็คงจะไม่ปฏิเสธในความหวังดีและการช่วยเหลือชีวิตเขาไว้ในครานั้น
ทำไมล่ะ แม่จะปฏิเสธได้ ในเมื่อเขาอะช่วยชีวิตลูกเอาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุด เสร็จแม่เองอะดีใจ ที่เห็นลูกกลับมาอย่างปลอดภัยนะลูก
ดูหน้าท่านไม่ค่อยดีใจเลย
ก็ดีใจที่พระองค์ท่านเสด็จกลับมาพุทธเจ้าค่ะ
แน่เหรอ
ก็แน่สิ
แล้วหลานท่านไปไหนซะแล้วล่ะ
ใช่ด้วยท่านแม่
ต่างที่นั่นก็ยังว่าง
มรกตอะเหรอ
ข้ายังไม่เห็นมรกตน้องชายฝ่ายซ้ายข้าเลย
อ๋อเดี๋ยวคงมาเดี๋ยวคงมาเดี๋ยวก็คงมาคงจะซุกซีซุกซนอยู่แถวนี้แหละพุทธ
เดี๋ยวคงมา
พระเจ้าค่ะท่านแม่
เจ้าค่ะ โอ้ มาพอดีมาพอดี
มาแล้วน้องเจ้ามาแล้วจ้ะ
มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วพูดถึงก็มาพอดี
ความรัก ความหวังดี
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ความห่างไกลความห่วงใย ถึงแม้ว่าเราต่าง ด้วยฝ่ายซ้ายและขวา มันเป็นเพียงศักดินา แต่มันไม่อาจกั้นความรักระหว่างท่านพ่อท่านแม่ สองสายเลือดของเราได้หรอกมรกต พี่ไกลเจ้า พี่ก็ห่วงใย ทั้งความรู้สึกนึกคิดหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับคล้ายครับคานะ
ที่กลับมาที่นี่เราต้องคุยกัน เงยหน้ามองหน้าพี่เถิดมรกต
คือเกล้ากระหม่อม
เงยหน้าสิลูก
เฮ้ยมือ
มีอะไรพุทธเจ้าค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าเสด็จพี่
มีอะไรหรือเปล่าลูก
พระองค์
มาแล้ว
สายตาคะเนน
ใช่ไหมวะ
มองเห็น ใบหน้า โดน อะไรแล้วนาง ไอ้น้อง
สายตามันหลอกแหลกเหลือเกิน ไอตัวนู้นด้วย
นี่แผล ยังไม่
เนี่ย
สนิท เอ๊ะ มันชักผิดทำนอง ก็น่าสยด สยองมองอยู่ ไปขึ้น คือคา หาลูกใคร จนพ่อ เขาไล่ ลุ่มลาม
ทำใจน้อย
ไปจีบสาว เดาสุ่ม หรือซุ่มสาม หรือทำในสิ่ง เลวทรามอดสูง หรือซ้อม เพลงดาบ ขาบดวน ถูกคม มีดทวน ทิ่มแทง ซ้อมกันจนดุเดือด เห็นเลือดแดง หรือฝ่ายซ้าย ชายแสงอยากสู้
ไอตัวนั้นแปลกๆ
ถ้าเจ้า อยากสู้
ล็อกแลกล็อกแลก
ก็ควรรู้ในส่วน ว่าควร หรือไม่ควรข้ามคัน ถ้าเจ้า อยากสู้ ก็ต้องรู้ในส่วน ว่าควร หรือไม่ควร ข้ามคัน จงฟัง ตำหนิ พี่มีนิทานนั้น ฟังพี่ เถิดนั้นไอ้หนู นี่มีป่าใหญ่ ที่มันไร้บัญญัติ เหล่า สรรพสัตว์ ปรึกษา จะหาผู้ที่มาเป็น เช่นเจ้าป่า แต่เรื่องก็เข้าหูหมารวมหมู่ ทุกสัตว์ ไม่ท้วงติง ต่างวิ่งเต้น ให้สิงโต มันมาเป็นเจ้าป่า สิงโต มันแกร่ง มันแข็งแรงเกินกว่า ไม่มีใครที่จะกล้าก้องกู แต่มันอนาถ หนักหนา เพราะมีหมากลุ่มหนึ่ง ที่มัน เกลียดซึ่ง ราชสีห์ หมามันคิด อวดใหญ่ จึงหมายขยี้ ทำแบบไม่กลัวไม่มีที่อยู่ มันน่าอดสูง หมาไม่กล้าสู้ซึ่ง ได้แค่ ลุมถึง ประทัง
หมาลุมกัด
มันเข้า รวบลัด กัดหลัง แต่พี่โท พี่ทังเขี้ยวทู่ อาย
เสียงอะไรวะ
พี่โทพี่ทัง อาเขี้ยวทู่
กัดไม่เข้าเว้ย
เฮ้ย
ถูกราชสี นี้สั่งสอน จนวิ่งหาย เห่าหอน อ่อนหัด ถูกราชสี นี้ สั่งสอน จนหมาหาย เห่าหอน อ่อนหัด ไอหมา เขี้ยวกรอบ ลอบกัด ไอหมาเขี้ยวกรอบ ลอบกัด ทำผิดบัญญัติ จนอยู่ เรื่องหมากับราชสีห์ ที่พี่ปราศัย สะดุด จุดใด คิดดู
น่าสงสัยนะขุนไกร
เป็นอะไรเหรอลูก
ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะท่านแม่ เพียงห่วงหาอาทร พี่ไม่อยู่ซะนาน การเป็นราชบุตรที่ไฟแรงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายซ้าย จะซ้อมเพลงดาบเพลงทวน หรือคึกขนองศึก ต่อไปในภายเบื้องหน้า ก็ให้ขุนชกาศ คนสนิท เหมือนครูเหมือนพ่อ ตักเตือนเจ้าบ้าง ว่าบางครั้งอาวุธมันคม อย่าเผลอ จนทำให้อาวุธนั้น มันกลับมาทำร้ายตัวเจ้าเอง เชื่อพี่เถิด
ขอพระทัยเสด็จพี่ผู้เจ้าค่ะ ที่กล่าวตักเตือนเกล้ากระหม่อม
ขอเดชะ
ว่าไงขุนไกร
ตอนนี้พระองค์ท่านศิลการ ก็กลับเข้าสู่พระนคร หม่อมฉันคิดเห็นว่า ถึงเวลาอันสมควร ที่ควรจะเปิดใบพินัยกรรม ที่พระองค์ท่าน ทินกร ได้ร่างเอาไว้พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ อย่าช้าอยู่ใหญ่เลย ท่านขุนชกาศ เปิดพินัยกรรม
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันก็ยินดีทำตามคำของพ่อท่านธินกรบวรจักริดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เก้ากระหม่อมขออนุญาตเปิดได้พินัยกรรมพระเจ้า
เจ้าไม่เจ็บฟรีแน่
จงฟังนะลูก
หม่อมฉันขออนุญาตนะพระเจ้าค่ะ
เปิดเลยคุณไก่
ด้วยข้าพเจ้า องค์กษัตริย์ทินกรบวรจักริด ได้ร่างใบพินัยกรรมฉบับนี้เอาไว้ โดยที่มีสติสัมปชัญญะ ที่ครบถ้วนทุกประการ ด้วยแผ่นดินวังหลวง ข้าพเจ้า ขอมอบให้กับ องค์ราชโอรสฝ่ายฝา ศิรการ ส่วนแผ่นดินเมืองด่าน ขอมอบให้กับ องค์ราชโอรสฝ่ายซ้ายมรกต แต่ทว่า มาดแม้นองค์ราชโอรสฝ่ายฝา ล้มหายตายจาก สิทธิ์ขาดทั้งหมดทั้งมวล แห่งแผ่นดินไทยศรี ก็ตกต้อง เป็นของราชโอรสฝ่ายซ้ายมรกตพระพุทธเจ้าข้า
เชิญ
สง่างามเหลือเกินพระองค์
ตั้งใจนะลูก
สง่างามเหลือเกินในพระองค์
งดงามอย่างกับเทพบุตร
ขอพระองค์จงทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จแม่ยินดีกับลูกด้วยนะศิลการ
หม่อมฉันยินดีด้วยนะ
ยิ้มยิ้มกันหน่อยสิ
ขอมอบพระแสง แม่ขอมอบพระแสง ให้กับเจ้าดูแล นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และอีก7 วัน แม่จะพาเจ้า เลียบเมืองให้คนได้รับรู้ นะลูกนะศิลการ และทหารทุกคน
เจ้าค่ะ
จงติดตามองค์ศิริการไป อย่าให้ห่างสายตาแม่สักนิดเดียว
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไปลูกเข้าพัก
กล่าวเสร็จสับ รับพระแสง ครองตำแหน่ง แห่งผู้นำ ครองทุกวิธีที่กระทำ เป็นผู้นำในธานี สิ้นพ่อ ขอภาพพจน์ เป็นโอรสครอง บุรี ความดีมากมายขุนไกลยังมี อยู่ข้างเรานี้เป็นที่จำนัน
ไม่ยิ้มกันหน่อยละ
ไม่อยากยิ้ม
มอบความดี มีประเด็น องค์ราเชน จะเพิ่มชั้น จะสุขขีง มีเพิ่มขั้นเพราะความดีท่าน เรานั้นซึ้งใจ
พระไทยพระเจ้าค่ะ
คนดี ก็มีดื่มดำถ้าคนชั่วคงช้ำ ไม่ปล่อยลอยชาย วันนี้ไม่รู้ ดูอย่างไร อีกนานหรือไม่ความจริงจะมา จะหยุดยั้ง ตั้ง เวรยาม ภายในอย่าลุกลาม ความไล่ล่า เจ้าเป็นเวรภายใน ให้เจตนา ดูแลข้า ผู้จอมคน กล่าวเน้นเวรภายนอกขุนชกาศอย่ากลับกลอกอย่าหลอกซ้อนกล คิดดีทำดี นี่ บัดดล จงสอนโน้นตน ให้รู้ตัว
องค์ท่านเสด็จพะยะค่ะ
กรา
ไปลูก
บ โอ้โห ตายแล้วกูได้แค่กราบยังไม่ทันจะไหว้เลย
พ่อมาแล้วลูก
ถึงว่าเชียร์เมื่อคืนฝันไม่ดีเลยฝันว่าจะมีหมาเข้าบ้าน
เฮ้ย
สองตัวเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยพ่อเอง
นี่พ่อนะโอ้โห
ไหว้พระไหว้พระ
ไหว้แกไม่ได้ไหว้พระแกไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าพระหรอก
แม่ไอ้นี่
นี่ พาใครมาเนี่ยยังมาแจ้งแม่เนี่ยฮะ
ลูกน้องพ่อเอง
นี่ลูกน้องเหรอสภาพเหมือนลูกหมา ว้าว
อย่าไปว่ามันนะ มันโมโหร้ายนะ
มาไหมอะมาไหม รู้ได้ไง
เคยมาแล้ว
ฮะ จริงขึ้นมาเนี่ยที่หายปากอย่างก็ตูด
<laughs> แม่ไอ้นี่
ฮะ
พ่อไม่อยู่หลายเดือน
พ่อ
ขโมยเครื่องทรงพ่อมาใส่หรือฮะ
เอ๊ะเห็นมันสวยดีไงพ่อนวดนวดนวดหน่อยมาก็ดีแล้วกำลังเมื่อย
ไอ้ลูกเฮ้ย มึงนี่ลามปามแล้วไอ้ใบ
เอ๊ะนี่อย่าพูดอะไรให้พ่อ
พูดอะไร
สวัสดี
ก็ บัดดีอีกแล้วหลายครั้งแล้วเนี่ย
ก็ไหว้แกคิดถึง
เป็นไงสบายดีลูก
ลมอะไรพัดแกมา
ก็ลมเป็นความคิดถึงไง
ตายแล้วนึกว่าลมอัปปีพัดคนจังไรมา
มึงนับถือกูไหมเนี่ย
นี่พูดในใจแกได้ยินหรือไงเนี่ย
แม่พูดซะดังเลยมึงในใจ
<laughs> นี่พ่อ
ตังที่พ่อให้ไว้อะ
พูดก็พูดไป
หมดหรือยังลูก
โธ่พ่อเงิน10 บาทมันจะไปพออะไร
อะไรของมึงเงิน10 บาทไม่พอ
พ่อจะบอกอะไรให้เงิน10 บาทเนี่ยสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกันเมื่อก่อนนี่เงิน10 บาทพ่อฉันเอาไปเข้าร้านขายของชำออกจากร้านขายของชำมาก็ได้ต้องข้าวสารเอ่ยไข่เอ่ยขนมเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยพ่อสมัยเนี้ยเราเอาเงิน10
ก็ได้มาตั้งเยอะแยะ
บาทเข้าร้านขายของชำแทบจะไม่ได้อะไรออกมาเลย
ทำไมวะ
กล้องวงจรมันเยอะ เลยไม่ได้เอามาเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกล้องวงจร
ก็เดี๋ยวขโมยไม่ได้ครับพ่อ 10บาทจะไปพออะไร
นี่ผมจะไปขโมยเขาเลยเสียชื่อพ่อหมด
<laughs> นี่
แล้วไร่ข้าวโพดที่พ่อให้ดูแลใส่ปุ๋ยไร่เท่หรือเปล่าลูก
อะโธพ่องอกงามผลิตภัณฑ์ที่ปุ๋ยสวยยาวโอ้ย
<laughs> ขอบใจลูกมาก
กินอิ่มกันทั้งอำเภอ
แล้วที่พ่อมาหาวันนี้ มีงานให้เองทำ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่